โอเคครับวิธีในการแก้ปัญหานะครับ เสียงออกไม่ตรงกับภาพนะครับ ในที่นี้ จะเกิดขึ้นกับตอนที่เราเสียบสาย audio นะครับ หรือไม่ก็ output ของเรานะครับ ซึ่ง เรามาแก้ที่ input นะครับหรือสาย audio ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเปิดวิดีโอนะครับรถไฟเนี่ยวิ่งจากขวาไปซ้ายลำโพงมันควรจะดังจากฝั่งขวาก่อนค่อยไปฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่า กรณีนี้ก็คือมันดังจากฝั่งซ้ายนะครับ ไปฝั่งขวา วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ คือเราสลับ ช่องนี้นะครับ จากซ้ายเนี่ยไปขวานะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ โอเคสีขาวเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ถอดออกมาครับ สีแดงก็ถอดออกมา โอเค เอาสีขาวไปเสียบที่ aux in 2นะครับ สีแดงเสียบฝั่งนี้ นะครับเราลองเปิด วิดีโอนะครับแล้วลองฟังเสียงดูนะครับ นี่ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับที่เป็น audio จากหน้าเวทีนะครับ ถ้ามันสลับ เสียง กันอยู่นะครับ ก็ สลับสายแค่นั้นเอง จากอันนี้เอามาใส่อันนี้แทนนะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นประมาณนี้